พี่ไม่มีลุยวิตอง มีแต่นี่กันโตนวลน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกับครูป๊อปอีกแล้วนะครับ ใน อี พี นี้วิชาภาษาไทยนะครับผม วันนี้วิชาภาษาไทยครูนะครับ ครูจะมาพูดเรื่องการคัดลายมือนะครับ การคัดลายมือของวิชาภาษาไทยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าการคัดลายมือจะเป็นยังไงบ้าง จะมีแบบไหนบ้างนะครับ แล้วความสำคัญของการคัดลายมือเนี่ยนะครับ มันคืออะไรนะครับ อ่ะมาดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการคัดลายมือเนี่ย ครูจะมีรูปให้นักเรียนดูสองรูปนะครับ นะ นักเรียนลองสังเกตรูปสองรูปนี้สองภาพนี้ อ่าในนี้ทางด้านซ้ายนะทางด้านซ้ายมือของครูนะครับ นะครับ ดูลายมือ กับเปรียบเทียบกับทางด้านขวามือของครูนะครับ โอ้โห พออ่านได้ไหม พออ่านได้ไหมครับอย่างนี้ อ่า นะครับ นักเรียนคิดว่าลายมือทั้งสองลายมือเนี่ยนะครับ นักเรียนอยากจะมีลายมือแบบไหนนะครับ นักเรียนอยากจะมีลายมือ เหมือนทางด้านซ้ายหรือว่าทางด้านขวานะครับ ให้ลองตัดสินใจเอาเองนะครับ อ่ะ ไปต่อ การคัดลายมือนะครับ มาดูความหมายการคัดลายมือ การคัดลายมือเนี่ยนะครับ มันเป็นการฝึก เขียนเบื้องต้นเลยนะครับ ตั้งแต่อนุบาลมาเนี่ยนักเรียนก็จะฝึกเขียนกอไก่ขอไข่เขียนเส้นฝึกกล้ามเนื้อมือนะครับ หลังจากที่เราฝึกเขียนมาเนี่ยนะการเขียนที่เราฝึกมาเนี่ยมันจะต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะครับ เพื่อที่จะไหมครับ เวลานักเรียนเขียนงานไปส่งงานต่างๆ ส่งงานให้คุณครูเอ่อเขียนข้อความให้พ่อแม่อ่าน นะเขียนความในใจบอกเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้านักเรียนเขียนถูกต้องเขียนสวยสะกดคำถูกต้องนะครับ เขาก็อ่านอ่านได้ปลื้มอย่างครูส่งมาครูตรวจงานนักเรียนเขียนถูกต้องครูตรวจงานครูอ่านสบายใจถ้านักเรียนเขียน ขยึกขยือมาเนี่ยเขียนไม่เป็นตัวไม่เป็นตัวอักษรเลยเนี่ยนะครับครูต้องเอาอะไรแว่นขยายมานั่งส่องนะครับฮะ คุณเอาแว่นขยายมานั่งส่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของเรานะครับในการเขียนถ้าเราเขียนถูกแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดความคล่องแคล่วคล่องแคล่วเสร็จเราก็เขียนสวยด้วยเกิดความคล่องแคล่วด้วยนะครับ เขียนสวยด้วยเกิดความคล่องแคล่วด้วยนะครับ มีความสวยงามน่าอ่านนะครับ มีความสวยงามน่าอ่านนะครับ เอ่อ มีใจความที่ถูกต้องนะครับ คนอื่นอ่านแล้วเนี่ยได้ใจความถูกต้องชัดเจนไม่ไม่ผิดนะครับ แล้วก็ยังรู้ความหมายรู้คุณค่านะครับ ของข้อความที่เขียนของคำที่เขียนออกมานะครับนะอันนี้คือประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นอกจากเราเขียนสวยแล้วเขียนถูกแล้วเนี่ยนะครับ เขียนสะอาดเขียนเรียบร้อยเนี่ยนะมันยังมีประโยชน์ต่อตัวเราด้วยนะครับนะในการเขียนที่ถูกนะครับอ่ะไปต่อเลย วิธีการคัดลายมือนะครับหลักหลักวิธีหลักๆเลยนะครับการคัดลายมือนะครับในนี้ครูจะมาบอกอยู่ห้าวิธีห้าวิธีนะครับ วิธีแรกคือนั่งตัวตรงอ่านั่งตัวตรงปุ๊บ นั่งตัวตรงปกติเราจะต้องเขียนด้วยมือขวานะครับถ้าเด็กถนัดซ้ายหรือบางคนถนัดซ้ายแล้วก็อาจจะเขียนอาจจะเขียนว่าเราจะเขียนมือซ้ายนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นตั้งแต่เด็กๆสมัยเล็กๆตามหลักสากลเนี่ยเรา ต้องเขียนด้วยมือขวานะครับเราจะหัดทางด้านมือขวา ให้เขียนด้วยมือขวามือขวานะครับจับปากกานะครับมือขวาจับปากกาหรือดินสอนะครับส่วนมือซ้ายเนี่ยวางบนสมุดนะครับ ข้อศอกขวาวางบนโต๊ะอ่าข้อศอกขวาวางบนโต๊ะนะครับสายตาห่างจากกระดาษที่เราเขียนเนี่ยหรือห่างจากสมุดเนี่ยประมาณหนึ่งฟุตหรือหนึ่งไม้บรรทัดนั่นเองนะครับต่อมาข้อสองข้อสองบอกว่าการจับดินสอหรือปากกานะครับอ่าครูมีปากกาขึ้นมาหนึ่งด้ามปังปังนะครับการจับดินสอหรือปากกาเนี่ยเขาให้ใช้นิ้ว จับทั้งหมดสามนิ้วอ่าจับทั้งหมดสามนิ้วคิดว่ามีนิ้วอะไรบ้าง นะครับคิดว่ามีนิ้วอะไรบ้าง จากคนเรามีห้านิ้วนะครับให้จับแค่สามนิ้วก็อาจจะเป็นนิ้ว นางนิ้วก้อยแล้วก็นิ้ว หัวมือใช่ไหมครับไม่ใช่นะฮะ สามนิ้วที่เราจะต้องจับดินสอในขนาดก็คือนิ้ว หัวแม่มือนิ้วชี้แล้วก็นิ้ว กลางนะครับทั้งสามนิ้ว โดยทั้งสามนิ้วเนี่ยนะครับจะร่วมกันประสานจับดินสอหรือปากกานะครับที่นักเรียนจะต้องเขียนนะครับโดยวิธีการก็คือเราจะใช้นิ้ว ชี้และนิ้วหัวแม่มือเนี่ยนะครับเป็นคนบีบนะครับ นะบีบจับบังคับมาบังคับเห็นไหมฮะ อ่าบังคับมาบังคับปากกาหรือดินสอไว้นะครับจากนั้นใช้นิ้วกลางเนี่ยเป็นคอยประคองนะครับจะเป็นรูปแบบนี้ นะครับจะเป็นรูปแบบนี้อ่ายังไงถึงจะเห็นอ่าอย่างนี้นะโอเคจะเป็นรูปแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ ในการประคองนะประคองปากกาหรือดินสอให้เราจับนะจับให้ถนัดมือแบบนี้นะครับทั้งหมดก็จะใช้ประมาณสามนิ้วนะครับ อ่าไม่ใช่บางคนกำอย่างนี้เนาะ ฉีกไม่ใช่ไม่ได้นะครับบางคนอ๋อจับอย่างนี้ มันมีจริงๆนะแบบนี้ครูเคยเห็นนะ อ่าบางคนเขาถนัดอย่างนี้จริงๆบางคนก็ถนัด นะครับบางคนถ้าเป็นแบบนี้ส่วนมากจะเจอแบบเป็นระบายสีอะไรเงี้ยเริ่มขี้เกียจและเมื่อยแหละนะครับอาจจะเจอกันแบบเด็กๆหน่อยนะครับวิธีการจับที่ถูกต้องนะครับ อ่า ต่อมาข้อที่สามข้อที่สามก็บอกว่าการเขียนตัวอักษรเนี่ยต้องเขียนให้ถูกสัดส่วนนะครับต้องเขียนให้ถูกสัดส่วนโดยเริ่มจากเขียน โดยเริ่มเขียนจากหัวนะครับโดยเริ่มเขียนจากหัวทุกตัวอักษรเลยเนี่ยโดยเริ่มเขียนจากหัวก่อนเลย นะครับไม่ว่าตัวอักษรไทยมีสี่สิบสี่ตัวเนี่ยนะครับเริ่มเขียนจากหัวก่อนเลยนะครับ โดยการเขียนตัวอักษรเนี่ยมันมีอยู่สองแบบตัวอักษรเนี่ยมีสองแบบก็คือแบบหัวกลมแล้วก็หัวเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูว่าหัวกลมเป็นยังไงหัวเหลี่ยมเป็นยังไงนะครับ เอ่อเขียนเลยเขียนโดยเริ่มจากหัว มีเด็กบางคนบอกว่าครูครับผมเขียนไม่ได้สองตัวครับ อ้าว เขียนมาได้ทั้งหมดแล้วสี่สิบสองตัวเหลืออีกสองตัวทำไมเธอยังเขียนไม่ได้ ครับผมเขียนไม่ได้อยู่สองตัวตัวอะไรล่ะกอไก่กับทอธงเพราะมันไม่มีหัวแฮ่ แน่กอไก่กับทอธงมันไม่มีหัวนะครับถ้าเป็นกอไก่กับทอธงก็เขียน เริ่มจากจุดทางซ้ายนะครับนะเริ่มจากจุดทางซ้ายเนี่ยอย่างกอไก่ก็เริ่มจากจุดทางซ้ายด้านล่างนะครับเขียนขึ้นไปนะทางทอธงก็เริ่มจุดทางซ้ายที่อยู่ด้านบนนะครับมาเป็นตัวทอธงออกมานะครับเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ดูเป็นคลิปวิดีโอให้ดูนะครับโอเค ต่อมาข้อที่สี่เขาบอกว่าการวางพยัญชนะนะครับพยัญชนะสระวรรณยุกต์นะครับต่างๆเนี่ยให้วางตามตำแหน่งให้ถูกต้องนะครับ นะสระอะสระอาสระอีสระอีอะไรพวกเนี้ยนะ สระอำ สระไอไม่เป็นไรสระไอไม้ม้วน พวกนี้นะครับต้องวางตามตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับเขียนให้ถูกต้องวางความตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วก็สัมพันธ์กับตัวอักษรด้วยนะครับ อ่ะต่อมาข้อที่ห้าเขาบอกว่าการเขียนตัวอักษรที่มีเชิงหรือมีความสูงมีเชิง หรือมีความสูงอย่างเช่น สระโออย่างเงี้ยนะ ความสูงนะครับถ้ามีเชิงอย่างเช่นชอช้างเห็นไหมซอโซ่นะครับตรงปลายเนี่ยจะมีเชิงนะครับเชิงหางยาวยื่นออกไปนะครับต้องเขียนครึ่งหนึ่งของด้านบนนะครับก็เขียนจากครึ่งหนึ่งของด้านบนหรือด้านล่างพวกตอชดาตอประตักอะไรพวกนี้นะครับ เกินออกมาครึ่งหนึ่งจากเส้นเส้นบรรทัดนะครับนะเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่าง วิธีการเขียนให้ดูนะครับเป็นคลิปวิดีโอ อ่ะทั้งหมดห้าวิธีนี้นะครับคือหลักและวิธีการคัดลายมือนะครับอ่ะต่อไป เรามาดูที่ครูกล่าวไว้เมื่อกี้นะครับการเขียนมีเอ่อมีสองแบบ คือแบบหัวกลมและหัวเหลี่ยมนะนะมีแบบคือแบบหัวกลมและและหัวเหลี่ยมแต่ด้านนี้จะเป็นหัวกลมนะครับหัวกลมตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการเห็นไหมนะ มีพยัญชนะหมดสี่สี่ เห็นไหมครับ หัวเขาจะกลมหน่อยอันนี้เอาภาพมาจาก เว็บไซต์เลยนะของกระทรวงศึกษาธิการนะครับทางด้านนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะจะเป็นหัวกลมนะครับ นะเป็นหัวกลมส่วนอีกด้านหนึ่งตรงนี้จะเป็นหัวเหลี่ยม ตรงนี้จะเป็นด้านหัวเหลี่ยมนะครับจะมีไปดูใกล้ๆนะครับจะมีลักษณะ หัวทุกหัวจะเริ่มเป็นเหลี่ยมๆนะเห็นไหมจะเริ่มเป็นเหลี่ยมๆนะเห็นไหม อ่าเนี่ยดูสังเกตที่หัวนะเห็นไหม อ่า เนี่ยเป็นหัวเหลี่ยมเนี่ยอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกเชิงเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเชิง เห็นไหมครับเอออย่างเงี้ยเขาเรียกเชิงเงี้ย นี่เชิงเชิงเชิงที่เกยขึ้นไปด้านบนอย่างเงี้ยอย่างงี้เชิงที่เลยเดินมาเลยมาด้านล่างประมาณนี้นี่เห็นไหม อ่าจะเป็นลักษณะนี้นะครับตัวอักษรทั้งสองแบบจะแบบหัวกลมแล้วก็หัวเหลี่ยมนะครับที่นักเรียนรู้จักแต่ส่วนมากตอนนี้ให้นักเรียนฝึกเขียนด้วยแบบ กระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นตัวอักษรแบบหัวกลมนะครับฝึกเขียนหัวกลม อ่ะต่อไปนะครับมาดูตรงนี้นะครับ อ่า มาดูการเขียน ครึ่งมันตัวครึ่งบรรทัดแล้วก็ตัวเต็มบรรทัดนะครับตัวครึ่งบรรทัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ สวัสดีนะ สวัสดีครับแล้วกันอ่ะเนี่ยอันนี้จะเป็นลักษณะตัวครึ่งบรรทัดนะครับ จากบรรทัดหนึ่งเต็มๆเนี่ยนะครับในสมุดเราก็จะมี บอกว่าเป็นครึ่งหนึ่งนะครับเป็นครึ่งหนึ่ง มีเส้นแบ่งครึ่งให้นะครับอันนี้แล้วเป็นลักษณะตัวครึ่งบรรทัดอ่าอ่าเดี๋ยวต่อมาก็จะเป็นอ่าครูใช้คอมก็จะไวหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะตัวเต็มบรรทัดก็จะเขียนประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ อ่า เส้นล่างเส้นบนนะครับตัวอักษรจะพอดีเลยนะครับ อ่านี่ อันนี้ก็จะฝากไว้สำหรับการเขียนตัวครึ่งบรรทัดแล้วก็ตัวเต็มบรรทัดนะครับ สำหรับการคัดลายมือเนี่ย ที่เรียนป หก จะได้ไปก็คือครูจะให้เขียนเป็นตัวเต็มบรรทัดนะครับในแบบ ตามแบบของกระทรวงศึกษาธิการนะครับนะตามแบบของกระทรวงศึกษาธิการแบบหัวกลมแบบนี้นะครับแบบหัวกลมลักษณะนี้นะครับ อ่านี่แบบหัวกลมเป็นลักษณะนี้นะ โอเค ต่อมา ครูมีวิดีโอให้ดูนะครับครูมีวิดีโอให้ดูของการเขียนพยัญชนะตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับมามาดูกันเลย
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่กอไก่เลยค่ะ
อ่าเห็นไหมกอไก่ไม่มีหัวแต่เขาเริ่มจากมุมด้านซ้าย
พยายามให้มีสมาธิที่สุดนะคะในการคัดแต่ละครั้ง ต่อไปขอไข่
อ่า เห็นไหมครับ เขียนตัวเต็มบรรทัดนะครับ
ขอขวดนะคะ
สวยงาม
หัวมีหยักนิดนึง
อืมค่อยๆเขียนค่อยๆฝึกนะครับ
นะคะ
พอทำบ่อยๆเราก็จะทำได้เอง
คอควายค่ะ
ทุกตัวมีหัวหมดเลยนะครับ
คอคนก็มีหัวหยักนิดนึง คอระฆังตัวนี้ เด็กๆค่อนข้างมีปัญหานะคะ งองูอันนี้จะง่ายหน่อย ชอชิง เลือนนิดนึง อ่ะ เริ่มตัวต่อไปนะคะ ชอช้างกับซอโซ่ก็จะคล้ายๆกัน ต่อไปชอกระเชอนะคะ หัวมันจะเข้าใน ของครูแอบเอียงนิดนึง ตัวต่อไปค่ะเป็น ยอผู้หญิงนะคะ เวลาน้องเขียนก็ต้องแบ่งสัดส่วนให้ ข้างหน้ามันจะกว้างกว่าข้างหลังนิดนึง นะคะ ในส่วนของชอกเชอกับยอผู้หญิง ต่อไปดอชดา หนึ่งหยักนะคะ แล้วก็ตอประตักก็สองหยัก เหมือนกับพอสำเภามีหาง น้องอาจจะงงนะคะว่าบางตัวทำไมหนูไม่ได้เขียนแบบนี้ ที่น้องเขียนคือถูกต้องอยู่แล้วที่เป็นตามของตัวกระทรวงก็คือถูกต้องนะคะ แต่อันนี้คือสไตล์ของครูสำหรับ ใครที่อยากจะฝึก เป็นทักษะเบื้องต้นเลยหัวกลมตัวตรง เหมือนกับเป็นพื้นฐานสำหรับให้เราปรับปรับไปในหลายๆลายมือนะคะ ทอผู้เฒ่านะคะ ทอผู้เฒ่า ดอชัด ไม่ใช่ดอชดา นอเนน นะคะ ระหว่างช่วงข้างหน้ากับช่วงข้างหลัง ต้องแบ่งให้ให้มัน balance ก็คือข้างหน้าจะกว้างกว่าข้างหลังนิดนึง ค่ะ ต่อไปเรื่อยๆเลยนะ ทอทหารอดทน ก็ทอธงนะคะ นอหนูอ่ะนอหนู ของครูมันจะกลมทั้งหัวแล้วก็ ตรงตรงตรงหางหนูไหม <laughs> ทั้งสองส่วนนะคะ มันจะแตกต่างกับที่ แบบที่กระทรวงกำหนดมา ผอผึ้ง หยักมันจะไม่ถึงเส้นนะคะ ทั้งผอผึ้งและฝอฝา เห็นไหมคะ หยักมันจะไม่ไม่ไม่ชนเส้น แต่ถ้าเป็นพอพาน หยักมันจะไปชนเส้น ฟอฟันก็เช่นกันนะคะ <laughs> เอียงเอียง สติหลุดแล้ว พอสำเภา ต่อไปค่ะมอม้า ยอยักษ์ ยอยักษ์บางคนก็เขียนยาก บางคนก็มีปัญหาที่หนูม้วนหัวกลมแต่ม้วนวนซ้ำๆอยู่ เพราะฉะนั้นน้องต้องหา จุดให้ดีว่าเราต้องเริ่มจากจุดไหนมันถึงจะพอดีหรือจะ balance นะคะ รอเรือ รอเรือ แล้วก็ลอลิง วอแหวน เสร็จแล้ววอแหวนนี่เมื่อก่อนครูจะติดแบบว่าเริ่มจากหางแล้วค่อยมาม้วนหัว ซึ่งผิดหลักนะคะ ต้องเริ่มจากหัวทุกตัวเลย ก็ทุกตัวก็ไม่ได้นะ ต้องเป็น เริ่มจากหัวก็คือตัวที่มันมีหัวนะคะ เดี๋ยวถามครูมาอีกว่ากอไก่กับทอทงเริ่มตรงไหน อืม ต่อไปหอหีบ แล้วก็ลอจุฬานะคะ อ่า ใกล้จะเสร็จแล้ว ใครที่ไม่ถนัดตัวไหนก็พยายามสังเกตให้ดีๆนะ แล้วก็ไปฝึกกันค่ะ
อ่ะนะครับก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปการเขียนตัวอักษรนะครับ กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะครับในลักษณะการเขียนแบบ หัวกลมนะครับ นะเป็นแบบของกระทรวงศึกษาธิการนะครับต้องขอบคุณคลิปดีๆนะครับ จากช่องของครูลูกหยีตีไม่เจ็บนะครับตามนี้นะครับ นี่เลยนะคลิปดีๆของครูลูกหยีตีไม่เจ็บนะครับนักเรียนเข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็ลอง search ว่าครูลูกหยีตีไม่เจ็บได้นะครับแล้วก็ลองเปิดดูได้นะครับเพราะมีคลิปวิดีโอสอน เยอะแยะเลยนะการเขียนภาษาหรือวิดีโออื่นๆนะครับนักเรียนลองไปติดตามได้เลยนะครับขอบคุณคลิปวิดีโอด้วยนะครับ อ่า ก็มาในเรื่องสุดท้ายนะครับว่าเกณฑ์การตัดสิน เกณฑ์เกณฑ์ไม่ใช่เกณฑ์การตัดสินเกณฑ์การคัดลายมือนะครับเกณฑ์การคัดลายมือของการเขียนตัวอักษรเนี่ยนะครับหนึ่งการเขียนตัวอักษรตามแบบรูปต้องเขียนให้ถูกต้องตามที่แบบกำหนดเลยคือมีลักษณะหัวกลมกำหนดให้เขียนหัวกลมแล้วก็ต้องหัวกลมตามเขานะครับ การวางวรรณยุกต์ให้ถูกที่นะครับนะไม่เอกไม่โทอะไรพวกนี้การวางวรรณยุกต์ต้องถูกที่นะครับไม่เยื้องซ้ายเยื้องขวาไม่เบี้ยวนะจนคำเปลี่ยนคำผิดรูปไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับมีระเบียบแล้วก็สะอาดนะฮะการเขียนตัวเรียงเป็นระเบียบขนาดตัวอักษรนะครับแล้วก็มีความสะอาดสะอ้านไม่เขียนเลอะเทอะไม่ผิดไม่เขียนผิดจนลบเละเทะเลยนะครับเขียนให้ถูกต้อง ข้อสุดท้ายคือการสะกดคำได้ถูกต้องนะครับคำที่เขียนออกมาต้องสะกดได้ถูกต้อง นะครับอ่านถูกต้องนะครับแล้วก็มีความหมายนะครับแค่นี้นะครับการเขียน คัดลายมือของนักเรียนเนี่ยก็คงไม่ยากนะครับ ก็เดี๋ยวครูจะฝากใบงานให้นักเรียนไปลองทำนะครับ ลองทำใบงานแล้วก็เขียนลองฝึกเขียนดูนะครับ ว่า เราเนี่ยจะเขียนสวยสักแค่ไหนนะครับ ไว้เดี๋ยวเปิดเทอมมาเจอกันนะครับ อย่าลืมไปฝึกเขียนกันเยอะนะครับ โอเค วันนี้ต้อง ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ